วันนี้นะคะจะมา โชว์วิธีการ ดัดลวดใส่ต้นยางนะคะ ใส่สวนยาง อันนี้คือ อันนี้คือลวดนะคะ ที่เราจะ จะใช้เอามาดัด อันนี้คือลวดเราซื้อมา อันนี้คือเราตัดนะคะ อันนี้ตัด ทำไมเราถึงดัดเองนะคะ บางทีเราไปซื้อที่ ที่ตลาดนะคะ บางทีต้นยางเราใหญ่ขึ้น แต่ว่าเส้นลวดมันสั้น ทีนี้ถ้าเราตัดเองเราสามารถเลือก ขนาดได้ว่า เส้น สั้นเส้นยาวขนาดเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะมา แนะนำ วิธีการ ดัดลวด อันนี้คือเราตัดเป็นเส้นแล้วนะคะ อันนี้คือโครงนะคะ อันนี้คือขนาดของ ของถ้วยยางนะคะ หมายถึงว่าถ้วยยางของเราจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือขนาดของถ้วย ทีนี้เราก็จะใช้ลวดนะคะ มาดัดนะคะ ก็จะได้ ตรงนี้นะคะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ลิ้นสำหรับค้ำกับต้นยางนะคะ ถ้าได้มาอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาถ้วยยางใส่ เส้นที่เหลือแล้วก็เอา รอบกับต้นยางนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดูอีกทีนะคะ เส้นลวดถ้า ถ้าเราไปซื้อเองเราเลือกขนาดได้ ว่าเส้นลวดจะจะขนาดแข็งขนาดไหนนะคะ
อันนี้เบอร์สิบสามนะ
เพราะ อันนี้เบอร์สิบสามนะคะ เส้นลวดเบอร์สิบสามเพิ่นก็จะมีความ แข็งความ แข็งกว่าทุก ถ้าปกติที่ตลาดเขาจะใช้เบอร์สิบห้ามันก็จะมันจะอ่อนนะคะ เวลาเรากรีดยางน้ำยางเยอะๆการประคองน้ำยางมันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราใช้เส้นลวดที่หนาขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็ทำให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ที่สวนของเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ เพราะว่าถ้าไปซื้อก็เส้นละสามบาทนะคะ เส้นละสามบาทนี่เขาก็จะใช้ลวดที่เล็ก แล้วก็ไม่ยาว แต่ถ้าเรามาดัดเอง เราก็จะได้เส้นลวดที่แข็งแรง แล้วก็ขนาดเราเลือกได้ เพราะว่าต้นยางเราต้นใหญ่ เราก็ต้องใช้เส้นยาวขึ้นนะคะ หนูชื่อน้องปาร์ตี้นะคะ น้องปาร์ตี้นี่ตัดขนแล้ว น้องปาร์ตี้ ตี้ ตี้จ๋า ตี้หันหน้าหาแม่หน่อยสวัสดีค่ะ ตี้สวัสดีค่ะ